สวัสดีครับพบกับรายการรีวิว decklist Vanguard นะครับผม decklist สำหรับวันนี้จะเป็น Agravain นะครับสำหรับตัวนี้เลย Agravain นะครับมี text เมื่อในช่อง Vanguard นะครับคือว่า เมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ counter blast หนึ่งนำ rear guard คนทุกใบครับเข้า soul ครับผม แล้วก็เปิด top ตามจำนวนที่ call มาใน turn นี้นะครับอย่าง turn นี้เรา call มา 4 ตัว แล้วก็เปิด top มา 4 ใบนะครับ call กี่ใบในนั้นก็ได้เลยนะครับแล้วก็สับกองการ์ดครับผมแล้วก็เป็นท่าที่แบบหลัง van ตีสามารถเพิ่ม wave ได้อีก2-3 wave ไปเลยทีเดียวครับผม ส่วนสำหรับ skill ที่2นะก็คือบอกว่า เป็น text act นะครับบอกว่า soul blast 12เนี่ย จนจบ fight นี้นะครับ fight นี้เลยนะครับผมคู่แข่งไม่สามารถ call อย่างอื่นได้นอกจาก normal unit นั่นเองนะครับหมายถึงเวลา guard เนี่ยก็ guard ห้าม guard trigger guard ได้แต่ normal นะนั่นเป็นท่าปิดที่อันตรายมาก แต่ไม่สำคัญเท่าท่าแรกครับ อย่าโฟกัสท่า2มากท่า2มันมีมันปั่นนะอย่าไปเล่นกับมันเยอะ โอเคครับเรามาดู decklist กันเลยดีกว่ามาดูที่ trigger กันเลยนะ trigger ก่อนนะครับ trigger เราใส่เป็น draw PG 4ใบครับผม draw PG 4ใบปกติแล้วนะ แล้วก็ draw ธรรมดา2ใบครับ เพราะว่า deck นี้ก็ต้องใช้มือเยอะ ก็เลยใส่ draw เพิ่มมา เพราะว่าจะต้องเอาตัวมาเล่นด้วยนั่นเองครับ ส่วน front นะใส่ front เป็น front 6ครับผม front 6แล้วก็ heal เป็น heal เกรด3ครับ4ใบ เรามาดูที่เกรด1กันนะเรามาดูเกรด1ครับ ride line 2ตัวแรกเราอยากจะแนะนำมันก่อนเลยนะครับ2ตัวนี้ครับผม สำหรับ deck Agravain เนี่ยเป็น deck ที่ค่อนข้างอยากเริ่มหลังนะเพราะว่า เริ่มก่อนเนี่ยเขาอาจจะมี heal เกรด3ได้เราจะตีไม่เข้านะแบบเขาแบบเอ้ยบุกเหมือนทั้ง turn อ้าวทำอะไรตอนนี้บุกตีไม่เข้าแล้วนะ ถ้าเราเป็นได้อยากเริ่มหลังมากกว่า แต่ก็ไม่น่าเป็นปัญหาเลยมากครับเพราะว่า deck V สมัยนี้ก็อยากเริ่มก่อนอยู่แล้วเรามักจะได้เริ่มหลังแหละ ซึ่งเวลาเล่นผมก็เริ่มหลังตลอดมันก็สนุกดีครับ ก็จะมี2ตัวนี้ครับ ride line เอาเป็นใบแรกก่อนนะเป็นเหยี่ยวครับเหยี่ยวจาก EVS 02 บอกว่าเมื่อถูก ride ทับนะครับสามารถดู top ได้เอา top เนี่ยจะมา call หรือไม่ call ก็ได้นะผมแล้วก็อีกเทคนึงก็บอกว่า ลงในช่อง rear guard จากกองการ์ดนะครับผม soul blast 1ครับ counter charge 1แล้วก็ soul blast อีก1ได้ครับจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็เป็นการ์ดที่ใช้งานง่ายมากครับเพราะว่าถ้าลงจากกองการ์ดปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถหงาย dam ได้1ใบ แล้วก็จั่วการ์ดได้1ใบ เพราะว่า deck นี้ soul เยอะมากนะแบบเยอะยิ่งกว่า Dark Irregular เอาเรื่องกันจัด กับอีกใบนะครับเป็นตัวนี้บอกว่าเป็นใบสาย aggressive หน่อยเพราะว่า มันเนี่ยมี text ในช่อง rear ครับเมื่อลงมาสนาม counter blast 1บวก5,000นะครับอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่อีกเทคนึงก็บอกว่า เมื่อนี้โจมตีฮิตถ้า vanguard เราเนี่ยมีเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่าเอ้ยเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่าอ่ะถูกแล้ว เปิดดู top ไปบนสุดแล้วก็ call ลงมาในช่อง rear guard นะผมก็คือเนี่ยเราเลยอยากเริ่มหลังครับเพราะว่าเป็นเรามักจะมี text อะไรแบบนี้เยอะ เรา ride ลงมาไม่ได้แล้วก็8,000ซัดไปเลยถือถ้าเขาไม่การ์ดเนี่ยมันจะมี wave เพิ่มมาแน่ๆซึ่งค่อนข้างจะน่ากลัวทีเดียวบางทีผมว่า แบบ turn แรกผมอาจจะแบบ ปุ๊บลงมาเป็น Wonder Ezel เลือกเลขมาอีกตัวได้โอ้โหเลยน่ากลัวจัดเป็น3 wave แต่ turn แรกอะ3 wave ปัญญาอ่อนมากโอ้เลยสุดยอดมากนะครับ เรามาดูอีก3ใบอีกเกียร์หนึ่งใบที่เหลือครับ อันนี้เป็นเปิด5 3ครับใส่มา3ใบปกติ แล้วก็นี่ครับเป็นตัวต่อ boost ของ deck อากาเวนบอกว่าถ้า vanguard เนี่ยมีชื่อว่าอากาเวนนะครับตอนตัวเอง boost นะครับผมมันจะบวกพลังตามบวกพลังให้ตัวที่ boost ตาม จำนวนที่ call มาใน turn นี้ครับถ้า2ใบหรือมากกว่าเนี่ยตัวที่ถูก boost ได้บวก3,000ถ้า4ใบหรือมากกว่า จะบวกเพิ่มอีก5,000ด้วยก็คือเป็นตัวต่อ boost 16,000แรงมากบอกเลยว่าแรงจริงโอเคครับผมเรามาดูเกียร์2กันบ้างหน่อยเกียร์2เกียร์2นะครับก็จะมีลิเบเตอร์แห่งรุ่นในรุ่นแอสการ์ดแอสการ์ดบอกว่าเมื่อลงสนามครับถ้า van เป็นชื่อตัวมันเอง หรือเป็นชื่อว่าอากาเวนนะผมมันจะเปิด top call ได้ แล้วก็ counter blast 1บวก5,000ได้ด้วย text counter blast นี่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ยกเว้นว่าจะตีไม่เข้าจริงๆนะครับ ก็คือแบบลงมาปุ๊บ ride ปุ๊บเปิด top call เปิด top call เลยตู้มก็คือได้ อากาเวนมา2 stack เลย call มาเพิ่มมา2ตัวถือว่าเก่งมากๆครับอีกตัวครับ เป็นนี่เลย จาก VS 02เหมือนกัน ก็เป็น Liberator แห่งราชวงศ์ฟารอนนะฟารอนบอกว่าใน turn คุณถ้า rear guard ของคุณถูก call มาใน turn นี้บวก5,000ครับ ก็คือเป็นตัวเนี้ยถ้าจะตี14,000ทุก turn แน่ๆครับเพราะว่าเรา call มาทุก turn อยู่แล้วก็ไม่ต้องกังวลเท่าไหร่ แล้วก็ไอเทคบอกว่า auto ครับไม่อยู่โจมตี hit vanguard คุณสามารถเปิด top 1ใบ แล้วก็เลือกได้ว่าจะ call หรือไม่ call นะครับแตกต่างจากใบพวกนี้ครับที่แบบบังคับ call แต่เนี้ยมันบังคับ call อะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรมาก เพราะว่า มันเป็นเกรดหนึ่งนะตีฮิตก็บังคับ call ไม่เป็นไรครับ อันนี้เลือกได้ว่าเราจะ call หรือไม่ call ครับก็โอเคเหมือนกัน ก็คือสร้าง wave เพิ่มได้แล้วก็เพิ่ม stack ให้กาเวนด้วยเหมือนกันครับผม อีกตัวหนึงครับมาเราดูนี่นะ Wonder Ezel ครับ Wonder Ezel บอกว่า text van เนี่ย ไม่ต้องดูก็ได้ครับเพราะว่าเราไม่ได้จะมา jump ลง jump ride อะไรอยู่แล้ว เราดู text ล่างครับ auto ใช้ช่อง rear guard ครับเมื่อลงสนาม คุณสามารถ call การ์ดจากมือหนึ่งใบ ลงช่อง rear guard ได้ อาจจะแบบเอ้ย มันก็เฉยๆป่าวว่าพี่มันอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาดูใบอื่นกันเดี๋ยวเราจะรู้ว่ามันน่ารังเกียจแค่ไหน กับใบนี้ครับเรามาดูใบสุดท้ายเป็นเกียร์สองใบสุดท้าย เป็นตัวที่ตีแรงเกือบที่สุดใน deck ละ บอกว่า วินี้โจมตีครับ ถ้าทำความสามารถด้านล่างนี้ตามจำนวนที่ call มาใน turn นี้ครับผมก็คือถ้า call มา2ใบหรือมากกว่าเนี่ยตัวนี้บวก5,000ถ้า call มา4ใบหรือมากกว่า สามารถทำให้ตัวนี้บวกหมื่นได้ครับ ถ้าบวกหมื่นปุ๊บเนี่ย จบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตีจะเอาเข้า soul ก็คือเป็นตัวตี24,000แล้วก็เอาเข้า soul ได้เลย ก็คือแบบเล่นกับอากาเวดีมาก เพราะมันเข้า soul ได้เลยนะครับ ตีแรงสุดๆอันนั้นดูเกียร์สามครับเกียร์สามครับ เกียร์สามก็จะมีใบนี้ครับผมเป็น มัสแลสดากอนนะครับผมบอกเทคบอกว่าเมื่อนี้โจมตีนะครับ counter blast 1 call การ์ดจากบนมือหนึ่งใบลงช่อง rear guard และอยู่ที่ call มาบวก5,000ไม่ใช่อยู่ใน call มาอยู่ในนี้บวก5,000เออ ก็นับว่าเป็นตัวตี17,000นะครับ ซึ่งสามารถยัดตัวลงมา call ได้ ถามว่าทำไมถึงใส่ตัวพวกนี้มานะครับ ที่ใส่เอามือลงจากมือมาลงบนสนามได้ เพราะว่าเรามีนี่ครับ เรามีนี่เลยอัศวินวงแหวนทะยานเอสมันนะครับผมเอสมันตอบบอกเลยว่าเป็นตัวสุดยอดของ deck นี้แล้วมันเก่งมาก มีเทคในช่อง Guardian นะบอกว่าเมื่อลงสนามครับถ้า vanguard ของเราเป็นเกรด3หรือสูงกว่าอยู่ในที่ shield บวก10,000เป็นเกรด3 shield 10,000นะครับผมอ่านดูเทคล่างกันดีกว่า เทคล่างบอกว่าเมื่อโจมตีครับเอา rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบเข้า soul อยู่ในนี้บวก10,000จนจบ turn จบการต่อสู้ แล้วก็จบการต่อสู้นี้เอาใบนี้กลับขึ้นมือครับก็คือ เราตีปุ๊บไปหนึ่งยัด soul ตีกลับขึ้นมือเห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมครับมันจะ combo ได้กับ2ใบนี้ครับผมก็คือสามารถลากจากมือลงมาตีได้ซ้ำอีกรอบหนึ่งก็สามารถมีแค่ใบเดียวตีได้2รอบโคตรเอาเรื่อง ซึ่งจริงๆเราสามารถใส่เป็นอาโกเวลได้นะครับอาโกเวลนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าอาโกเวลนี่จะมีติดขัดก็คือมันจะเป็น shield 5,000มันตี19,000แต่นี่จะตี22,000คือตีมันขอ15,000ในมันขอ15,000ใน deck Accel แน่ๆครับ ก็คือก็ค่อนข้างดีเลยเดียว แล้วก็ deck นี้เราไม่ใส่เพอร์ซิวาลนะ เพราะว่ารู้สึกว่า เดี๋ยวมัน อารมณ์มันอร่อยกันไป มันไม่ค่อยเอาเรื่อง เอ้ย ผมลืมอธิบายเกณฑ์หนึ่งไปใบหนึ่งนี่เลยกระต่ายครับกระต่าย กระต่ายลงมาจากความสามารถการนะครับ soul blast 1จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็สามารถ counter charge 1บวก3,000ได้นะก็คือค่อนข้างอรรถประโยชน์ทีเดียว แต่ส่วนใหญ่ก็เอามา soul blast จั่วนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมาก ถือว่าใช้งานได้ดีครับ deck นี้หิวจั่วมากๆ ใส่ซักกามออะไรก็เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ว่าที่ไม่พอแล้วก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck list เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่าชูโอเคผมเรามาดู gameplay ไว้ของ deck นี้กันเลยว่าจะปัญญาอ่อนสักแค่ไหนครับ มาเราเริ่มมาจั่ว5 1 2 3 4 5ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเราน่าจะเปลี่ยนสักสองใบนี้ครับเป็น trigger เข้ากองครับสับ เราตัดให้ด้วย ตัดให้ด้วยใจดีจัง จั่วมาปึ๊บอากาเพนอีกใบหนึ่งเป็นโอ้โหอะไรหวานเจี๊ยบนะเอามาเริ่มกันเลยเอาเริ่มเริ่มเริ่มเลยครับ สมมติเราเริ่มหลังนะครับ เริ่มหลังจะเป็น advantage ที่ผมว่าดีสุดสำหรับ deck นี้แหละจั่วครับเออ เรา ride เป็นตัวนี้ครับ8,000ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบโอ้จั่วได้ดอยโอ้โหเจริญเจริญครับได้ quick shield หนึ่งใบปึ๊บ นะครับ8,000 hit text ครับผม สมมติว่าเขาไม่การ์ดนะครับไม่การ์ดใช้ได้เช็คครับ front trigger ครับไม่เป็นไรเลย นะครับเปิด top call ครับ เป็นดอก มาเลยคมคมครับคมคมอย่างนี้เลยผ่านเลยครับแล้วก็อ่านสมมติเราปล่อยสัก damage หนึ่งปั๊บ damage หนึ่ง การ15,000การ15,000ไป ครับ stand draw ครับเออได้เกรด2พอดีครับถึงไม่ใช่รายหลักของเราแต่ว่า เล่นๆไปก่อนนะ มันได้แค่นี้แล้ว แต่ว่า deck เราค่อยไปถมตอนเกรด3ตอนต้นๆไม่ค่อยรีบ9,000มา9,000แบบเช็คครับเช็ค front อีกแล้วครับผมคมอะไรขนาดนั้น โอเคครับแล้วก็ผ่านแล้วครับสมมติเราโดนมาโดนแรงๆเลยผมกะสักแบบ30,000ไปโดนสัก2 dam front front โดนสัก2 dam draw พลัง van น่าจะพอสมควรแล้วนะไม่น่าจะมากกว่านี้ละเพราะเราตกทิปก็2รอบแล้วน่าจะเก่งพอตัวไม่น่ามีใครมาตีเราเข้าแล้วล่ะนะครับ stand and draw ครับผม โอเค ride เป็นอากาเวนเลยครับ ride เป็น Accel 2เลย จั่วการ์ดหนึ่งใบครับจั่วการ์ดเป็นฮิวพี คมๆเลยครับผม เรามาดูเราเล่นอะไรบ้างเล่นอะไรได้บ้างนะอันนี้ตัวต่อ boost ไป รู้สึกว่าเล่นอะไรไม่ค่อยเยอะเลยเริ่มมาข้างหน้าครับตัวต่อ boost นี่เปิด5-3แล้วกัน ขอเป็นเอ็ดมันเอ็ดมันเออเอ็ดมันครับเอ็ดมันเจอหนึ่งใบ สวยสวยสวย แล้วก็สับเลยครับ ตอนนี้เรา call มาสามตอนนี้ call มาสามใบอยู่นะยังไม่ต้องรีบ ทิ้งหนึ่งทิ้งเป็นดอธรรมดาแล้วกันครับ คอยมันครับ ตอนนี้เป็น1 2 3 4 4 wave ครับ ยังไม่ลงถ้าลงไปก็สี่ wave อ่ะเรานี่ก่อนแล้วกันครับ ตีเบาๆครับตอนนี้เราเข้ามาสี่ใบแล้วนะ1 2 3 4ตัวนี้จะบวกเป็นตัวต่อ boost 15,000 16,000 16,000ครับ21,000 21,000ตี van ครับสมมติตีเข้าไม่เข้ากันแล้วแต่เขาเลยนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็น13,000 13,000กับ16,000 29,000ครับโอ้โหอันนี้เก็บไว้ก่อน อันนี้ไปครับ22,000ครับที่จาก Accel บวกกันเป็น27,000กระโซ่ โอเค ตีเสร็จเข้ามือครับขึ้นมือ นี่ครับ13,000กับ16,000 19,000ครับโอ้โหแค่เกรดหนึ่งตีมันยังแรงขนาดนี้ เวอร์จัด โอเคครับ เข้าไม่เข้าไปแล้วแต่เขานะอากาเวนะครับ counter blast หนึ่ง สามใบเอาทั้ง rear guard ทั้งหมดกลับเข้าใต้กองครับไอ้กลับเข้าใต้กองอะไรกลับเข้า soul ผม call มาสี่ใบเปิด top สี่ครับ คมคม คมจัดคมจริง call มาเป็น นี่แหละครับ call ได้มาแค่ wave เดียวนะถือว่าน่าสมเพชมากๆน่าเศร้าจริงๆสำหรับอากาเวนคนนี้ ไม่เป็นไรเรา call มาจากกองการ์ดใช่ไหมเมื่อกี้เราสามารถ soul blast หนึ่งครับ counter charge หนึ่ง แล้วก็ soul blast อีกหนึ่งได้ครับ เพื่อ จั่วการ์ดหนึ่งใบนะ จั่วการ์ดหนึ่งใบปึ๊บโอเค นะครับ เรามา twin drive กันเลยดีกว่าสอง drive ครับสอง drive มีครับ ไม่มีครับบอร์ดสุดๆ อันนี้เป็น13,000กับ21,000ครับ ก็อาจจะตี rear ข้างก็ได้ เพราะว่าเขาน่าจะตก trig ไปรอบหนึ่งรอบสองรอบมันก็ ไม่น่าเข้าแล้วนะครับโอเคก็ผ่านเลย สมมติเรารับไปสักสอง damage ครับเอา heal หนึ่งheal หนึ่ง damage ครับ heal เป็น เอา PG แล้วกัน second check ครับ ไม่มีอะไรผมการ์ดนิดนึงแล้วกันการ์ดเป็น quick shield ครับ heal หนึ่งใบ เป็นประมาณนี้แล้วกันนะไม่น่าแรงมากเพราะเราก็ ตก trig มันรอบหนึ่งแล้วนะก็โอเค ครับตายแล้วครับ stand and draw สมมติเขาตีข้างเนี่ยก็ตีข้างไป จั่วครับจั่ว ไล่เป็นอากราเวนอีกรอบหนึ่งครับ Accel 2จั่วการ์ดหนึ่งใบจั่วเป็นดอ PG ได้คมอีกแล้วคมอีกแล้ว อันนี้เป็น คอเนี่ยครับ คอเป็น กระต่ายครับ soul blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ จั่วเป็น trigger เออไม่ใช่ โอเค อันนี้เป็น เอ็ดมันไปด้านซ้ายแล้วกันครับ แล้วก็ เอาจริงอยากให้นี่มากกว่า ผมมีวิธีละ อันนี้เป็นตัวนี้ไปด้านขวาครับ แล้วก็ตัวนี้ไปด้านนี้ ประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่ครับโอเคแต่เลือก call มา1 2 3 4ตอนนี้4ครับตอนนี้4ยังไม่ต้องรีบไอ้เป็น1 2 3 4 5ตอนนี้เราไหม call มา5ตัวครับ อ่ะ24,000ไปก่อนเลยครับตีเสร็จเข้าโซ่ชึบ อ่ะ นี่ตีไปครับ14,000ครับอ่ะ เอสมันตีครับ22,000 30,000 35,000ครับนี่ยัดโซ่เข้าไป กลับขึ้นมือครับ จริงๆตอนนี้ต่อบูก็ได้นะแต่ว่า เรามีน่าจะมีวิธีหนึ่งที่เราเล่นได้อยู่17,000ครับ17,000คาราบาล1ครับผมกลายเป็น22,000แล้วก็ลากตัวลงมาตีปึ๊บ โอเคตีไปครับตอนนี้14,000 14,000 21,000ครับอ่ะสมมติว่าฮิตนะ เปิด top ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ จริงๆ call ก็ได้นะเพราะว่า อากาเวนคือมันคือเนี่ย ฟารอนมันเปิด top แล้วจะเลือก call หรือไม่ call ก็ได้แต่สุดท้ายอากาเวนมันก็เปิดหมดแล้วก็ เลือกว่าจะมันก็สับอยู่ดีมันก็ไม่ค่อยต่างอะไรกันจริงก็ call ก็ได้ครับ อ่ะสมมติอ่ะเรา call มา1 2 3 4 5 6คาราบาล1ครับตีอากาเวนตี ผมทุกตัวเข้า soul เปิด6จาก trig ล้วนเลยเลยจาก trig โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย โคตรปัญญาอ่อน call มา2ตัวครับ คาราบาล1คาราบาล1คาราบาล1แอสการ์ดบวก5,000ครับแล้วก็ แอสการ์ดเปิด top call มาได้ใบหนึ่งครับเปิด top call เป็น แอสการ์ดอีกใบหนึ่งครับแอสการ์ดเปิด top call มาเป็นแอสการ์ดอีกใบหนึ่งครับแอสการ์ดเปิด top call เป็น call มาเป็นขอทับตรงนี้แล้วกันครับ ผม counter blast 1แอสการ์ดนี่เก็บไปตี rear ข้างเขาก็ได้ นะครับ twin drive ก็ได้ครับ twin drive เช็คกันเช็คครับบอร์ดคมๆครับโอ้โหตอนเป็นเรื่องปกติของ deck อากาเวนครับที่แบบเวลา เราตีเวลาเราเปิด top หา call เนี่ยมีแต่ trigger เต็มหมดเลยครับแต่ว่าได้เช็คจริงโคตรจะบอดเลยนะครับ 9,000ครับตีข้างไปก่อนเบาๆเบาๆ17,000ครับ17,000ตีข้างแล้วกันนะแล้วแต่ไม่ได้ตีไม่ค่อยเข้าแล้วนะอันนี้19,000ครับก็ตีไม่ค่อยเข้าเหมือนกันผมกดบาร์ทำไมเนี่ย24,000ครับตีเสร็จเข้าโซ่ชึบ โอเคแล้วก็เป็นอันผ่านครับผม สมมติเขาตีมาแบบโหตีมาหนักมากผมเป็นแบบ ผมกาดเป็นยังไงดี ผมโนอากาศไปกันเลยรอบนึงชิบหายแล้วไม่มี trigger ผมต้องกาดหมดมือปั้งผม PG รอบนึงแล้วกัน PG นี้เสพสองข้าง กาดหมื่น และกาดหมื่นโอเค น่าจะพอรอดอยู่มั้ง ทางนี้น่าจะพอรอดนะครับ stand and draw โหบอกเลยว่า ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ในวันนี้ครับ แต่เราโซมไปเท่าไหร่ครับตอนนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 12พอดีครับ soul blast 2ครับผมกด ultimate เลย ถ้าจะ guard guard ได้แค่ normal นะครับมา call 2ใบนี้ครับ ตัวนี้ตีไป 14,000 19,000ครับผม19,000ตีปุ๊บแต่มันฮิตนะ เพราะว่าการ์ดยากการ์ดยากอะวันเดอร์เอเซลไม่มีมือให้ call เลยนะครับบอกเลยว่าทุเรศจริงๆ9,000ตีข้ามไปครับ17,000ตี van ครับ อันนี้แค่14,000เพราะว่า call มาแค่3ใบ turn นี้ รับไม่ได้ โอเค Agravain counter blast หนึ่งครับให้ตัวเข้า soul ชึบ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 เปิดสามเปิดเป็น trigger แน่ๆเลยเอ้ยกูว่าแหละ call หนึ่งใบครับ Agravain นี่รักจริงๆรักจริงๆผม twin drive นะ twin drive เช็ค second check บอกเลยว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เปิด top หา call มีแต่ trigger เปิดเช็คได้ trigger มีแต่ normal คมๆแล้วอ่ะ17,000ไปอ่ะทีนี้เราก็น่าจะแน่ตายเลยนะ ไม่เขาก็เราเนี่ยที่จะตาย เพราะว่าเราก็ลำบากพอควร เรามีแค่นี้นะครับการ์ดแค่20,000น่าจะ damage check ครับ เป็น draw trigger ก็ไม่เขาก็เราเนี่ยที่จะไม่รอดเพราะเราหก dam แล้วนะครับ ก็จั่วเป็น heal damage check รอบก็ heal โอ้โหหรือว่า deck เป็น deck ที่ค่อนข้างจะโม่รีด normal ได้เร็วมากนะ เพราะว่าเราเลือก call ได้ไง แต่สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาว่าจะได้ trigger เป็น trig หรือเปล่า เพราะตอนผมเล่นบางทีมันก็ได้ trigger trig ได้ง่ายเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกรอบไง Vanguard เป็นเกมแห่งดวง ยิ่งเฉพาะ deck นี้เรียกว่าดวงสำคัญมาก อย่าลืมทำบุญก่อนเล่น deck นี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นก็จะเป็นแบบผมเลยละก็จะเกาๆหน่อยก็แต่ก็เล่นได้ครับ เล่นเล็กเอาหนุกบอกเลยว่าเป็น list ที่นอกจากมันป่วนกวนห้าเลยเดียว เพราะว่า ก็สนุกดีครับ ตอนแรกคิดว่าใส่ตัว soul blast มาเยอะรู้สึกว่าจะกด ulti ยากหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้ว deck เนี่ย การกด ulti ไม่ใช่สำคัญนะ soul blast 12ไม่ใช่เรื่องที่สำคัญขนาดนั้น มันแค่ไอ text counter blast ยัดทุกตัวเข้า soul แล้ว call มาตามที่ call turn นี้มันให้ wave เยอะกว่า แถมเราก็ไม่รู้เหมือนฝั่งตรงข้ามแบบฝั่งตรงข้ามถามมากี่ wave ครับ ผมก็ไม่รู้อะคือตอนแรกแบบมันมีแค่หนึ่งสองสามสี่ van สี่ wave ใช่ไหมผมก็เลยต้องตอบครับว่าผมมีประมาณสี่ wave หรือมากกว่า มากกว่าคืออะไรวะพี่ผมก็ไม่รู้มันแล้วแต่ดวงอะ deck เนี้ยผมก็ไม่ทางรู้ว่าบางทีมัน call บอร์เดอร์เซลมาได้แล้ว call แบบเอสการ์อะไรเงี้ยก็แบบ ได้มาอีกสามสี่ wave นะ บางที deck นี้ก็ตีเป็น10 10 wave ก็เอาเรื่องอยู่10 wave wave แล้ว3-4 หมื่นโดยเฉพาะตัวตีเสร็จยัด soul เนี่ยก็30,000 30,000 29,000แล้วเออนับว่าแรงมากเลยนะ ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับ deck list Agravain นะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมไปจัดเล่นตามนะ ผมเป็นลูกรักคนคนนี้นะว่า ไม่เก่งแต่เล่นเร้าใจมากๆนะสำหรับคนคนนี้ แล้วเจอกันสำหรับ deck list คราวหน้าว่าจะเป็น deck list ของใครคนไหนที่ผมมีว่าจะเป็น deck ปั่นๆอีกหรือเปล่าสำหรับวันนี้ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ